เผยโฉมหน้าผู้ชายที่นิกกี้หาแฟนใหม่ให้เบสค่ะ เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะสำหรับเบสรักวนีอดีตหวานใจของพระเอกหนุ่มคนดังอย่างตงตงกฤษกรนั่นเองค่ะ โสดมาได้หลายเดือน เธอนั้นก็สวยออร่าจับขึ้นเป็นกองค่ะสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์ได้ออกช่อง YouTube ของนิกกี้และคอนเทนต์ที่ทั้งคู่ทำก็คือนิกกี้หาแฟนให้เบสนั่นเองค่ะ หนุ่มคนแรกที่นิกกี้ติดต่อให้เบสก็คือ ตะวันฉาย PK แซนชัยมวยไทยยิม นักมวยหนุ่มดาวรุ่ง ซึ่งนิกกี้ถ่ายภาพก้อยแบบไม่เห็นหน้าส่งไปให้ตะวันฉาย และได้ถามว่า โสดไหม ตะวันฉายตอบกลับมาว่าโสดและชมกลับมาด้วยว่า แค่เห็นนาฬิกาที่ใส่ก็รู้แล้วว่า ต้องน่ารักมากแน่ๆ และอีกหนึ่งคนที่เบสติดต่อให้ก็คือ ลูกชายเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าดัง นิกกี้วิดีโอคอลคุยให้ได้เห็นเลย คนนี้บอกเลยว่ารวยเป็นหมื่นล้าน แถมหนุ่มคนนี้ยังจะ DM มาหาเบสอีกด้วยค่ะ เบสได้เผยว่าไม่อยากมีแฟนเป็นนักมวย เพราะพ่อก็เป็นนักมวยอยู่แล้ว เราจะให้เกียรติพ่อเราด้วย